เจ้าขอเชิญชวนพี่น้องมาแอ่วนะคะ ที่อบจ.จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าอยู่ข้างๆกับศาลากลางนะเจ้า มีอะไรอย่างไปมาพอกันเลยนะเจ้า ดอกไม้งามขนาดเลยเจ้า อันนี้เป็นของแวนด้าบุช บุญฤทธิ์สปอร์ตนะเจ้าเป็นสีมีตึงสีเหลืองมีตึงสีขาวนะเจ้า เข้ามาดูเลยนะคะว่ามีอะไรอย่างห้องนะเจ้า ตังนุ่มนี่นะเจ้าก็เป็นเขาร้องว่าเขาเอื้นว่า
รองเท้านารี
รองเท้านารีที่แรกคิดว่าเป็นอะไรนะหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะสมาแต่อูไทยผสมเมืองเนอะ ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ชอบมากนะคะเมื่อกี้ขอโทษทีเดินผ่านมาแล้ว หม้อเนี้ยนะคะพี่น้องหม้อเนี่ย หม้อที่มันขึ้นจะไข่อย่างนี้นะเจ้า มันเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็มีคุณค่ามากเลยนะคะ นี่นะคะ กว่าจะทำอย่างนี้ได้ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ มาหาชมได้ที่นี่นะคะ เอาหลังจากนั้น อ่ะรอดซุ้มฤดีอันนี้เขาเรียกว่าหนวดฤาษีเนาะ อันนี้นะคะแหวกม่านมาเลยนะคะ โอ้ต้นไม้เนี่ยเขาเอาตัวนี้มาแปะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เรามาดูภายในสวนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นมุมเล็กๆเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วกว้างใหญ่ หลายไร่นะคะ แล้วก็มีทั้ง ดอกไม้หลากสีนะคะ อย่างที่นี่ก็คือขอนำเสนอเลยนะคะ นี่เลยค่ะแทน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 นะคะ <laughs> อู้ดอกไม้อะไรจะงามปานนั้นนะคะ ระยงระยางร้อยเรียงกันสวยกันมีทุกดอกนะคะ ดอกม่วง ขาวม่วงนะคะ มีม่วงเข้มมีม่วงอ่อนนะคะ มี ดอกสีขาวมีสีเหลืองมีสารพัดสีนะคะ และที่สำคัญที่นี่อยู่ติดอ่างน้ำนะคะพี่น้องอากาศเย็นสบายสบายนะคะ อยากให้พี่น้องได้มาเที่ยวกันไม่ต้องไปถึงเมืองนอกหรอกนะคะ เสียตังค์นะคะ แถมยังเสี่ยงต่อโรคระบาดอีกนะคะ มาเที่ยวใกล้ๆบ้านเราดีกว่านะคะ และที่สำคัญไม่เสียเงินสักบาทเลยนะคะ วันนี้ดิฉันเก๋เข็มทองเจ้าเจริญพรรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมในช่อง YouTube ของคุณพี่เขานะคะ มาเจอกันแบบบังเอิญจะกันในสวน <laughs> ในส่วนเก๋เองนะคะ ก็มี
ช่องไหนครับ
รายการที่ยังใน YouTube นะคะ
YouTube ช่องไหนครับ
เป็นชื่อเก๋เข็มทองเจ้าเจริญพรนะคะแค่พิมพ์ว่าเข็มทองเจ้าเจริญพรก็จะขึ้นมา ก็มีเพลงนะคะ เป็นรายการธรรมะนะคะ เป็นรายการให้กำลังใจแล้วมีรายการกำลังใจประจำวันนะคะ สุภาษิตสกิจใจแล้วก็ชีวิตมีสุขพี่น้องสามารถ รับชมกันได้นะคะ ดีใจที่ได้เจอกันนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ เอาละค่ะมาชมดอกต่อไปนะคะนี่คือเลยสีโอรสนะคะสีโอรสโอ้ขอโทษนะคะเขาห้ามจับ <laughs> โดนไปแล้ว สีโอรสเนี่ยค่ะก็สวยงามนะคะ ดูแบบแต่ละดอกไม่มีใครยอมใครนะคะสวยกันทุก <laughs> ทุกอย่างเลยนะคะ สิ่งที่ดีมากเลยก็คือว่า ขอบคุณสำหรับ สถานที่แห่งนี้นะคะ
สำคัญคือการจัดที่ลงตัว
เป็นการจัดที่ลงตัวมากพี่น้องคะเดี๋ยวขอนำเสนอพวงนี้ดีกว่านะคะคือเนี่ยนะเนี่ยนะคะพี่น้อง สวยมากนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ไม่รู้เขาปุ๋ยอะไรฉีดเนาะไม่รู้เขาดูแลยังไงถึงได้สวยขนาดนี้นะคะ
ข้างล่างเป็นต้นอะไรครับ ต้นเฟิร์นหรือว่าต้น
เอ้า ที่ไหนนะคะ
สีเขียวๆข้างล่างสุด
อ๋อข้างล่างนี่นะคะก็มีเฟิร์นนะคะซึ่งเกาะอยู่ตามก้อนหินนะคะเป็นธรรมชาติเป็นการจัดสวนที่ลงตัวมากเลยนะคะแล้วก็ลงทุนค่อนข้างคิดว่าแพงมากๆนะคะเพราะว่าเคยไปถามนะคะ เนี่ยหนึ่งช่อเล็กๆเนี่ยนะคะ3 4 5 ดอกเนี่ย500 800นะคะถึง 1,000นะคะเอาแบบช่อเล็กนิดเดียวนะคะแต่เนี่ยพี่น้องสามารถมาชมได้ทั้งสวนเลยนะคะแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะเพราะฉะนั้นก็สามารถศึกษาดูพันธุ์ดูพี่น้องเอาไปดูเป็นแบบในการจัดสวนที่บ้านของท่านก็ได้นะคะ
หมวกที่นางแบบสวมนั่นคือมาจากชนเผ่าอะไรครับ
อย่าง อ๋ออุ้ยเมื่อกี้ยังไม่เห็นอลังกว่านี้นะคะ <laughs> อันนี้ใส่ไปเรื่อยไปเรื่อยค่ะแต่ว่าหมวกนี้เป็นหมวกมงนะคะแต่โดยปกติก็จะมีเครื่องเงินมีอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากให้พี่น้องได้มาเที่ยวกันนะคะพี่น้องค่ะที่สำคัญคือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะแล้วหลังจากนั้นด้านนู้นก็จะเป็นสวนอีกเยอะมากเลยนะคะพี่น้องเดินนี่เมื่อยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นดอกไม้เช่นเดียวกันโซนนี้จะเป็นโซนกล้วยไม้นะคะ สวยงามมาก ตากล้อง <laughs> เนี่ยค่ะเนี่ยชอบมากเลยนะคะก็คือสีม่วงอ่อนนะคะโอ้พี่น้องจ๋าลืมดูว่ามีอันนี้ด้วยนะคะสีนี้ เขาเรียกว่าสีแดงกล่ำนะคะสีแดงกล่ำเนาะ นะคะตามนั้นนะคะ แวะมานิดหนึ่งนะคะแป๊บเดียวนะคะต้องรีบวิ่งนะคะ <laughs> ก็มีกล้วยไม้รุ่นนี้เขาเรียกเลยนะมิกาชาบูเหรอ
มิกาซาบลู
มิสกับบลูแม่พูดนะ กระเดียดไม่ค่อยไปเลยนะคะ
ผู้เมืองก็ได้เจ้า
อู้เมืองก็ได้หนอเจ้าแล้วก็ชมพูอ่อนนี่ก็จะเป็นชมพูที่ไม่เหมือนกับฝั่งโน้นคือมีอ่อนแก่อ่อนเข้มนะคะ นี่หนวดฤาษีนะคะโอ้นี่แหละค่ะเดี๋ยวจะพลาดแวนด้านะคะ ขันมณีโกนะคะนี่ค่ะเป็นแวนด้านะคะ ฝั่งนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะสวยทุกมุมนะคะ สวยนะคะ เอาละค่ะอากาศลมเย็นสบายสบายเลยนะคะพี่น้องท่านใด อากาศร้อนไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็เชิญมาเที่ยวแถวๆนี้ได้นะคะอบจ.เชียงใหม่ค่ะอยู่ใกล้ๆศาลากลางนะคะวิ่งมาปึ๊บเดียวนะคะไม่ต้องไปออกไปบนดอยก็ได้นะคะเปลืองน้ำมันน้ำมันแพงนะคะ มาชมดอกไม้กันเลยนะคะนี่ก็นะคะเป็นกล้วยไม้สีขาวมีดอกเฟิร์นแซม คือสวยไปหมดทุกอย่างนะคะลงตัวมากนะคะกับการจัดสวนของเขานะคะสวยงามนะคะตั้งแต่ข้างล่างจดข้างบนเลยนะคะ อ่ะไปเดินดูกันหน่อยไหมคะนี่เลยค่ะขอนำเสนอกรนี้ก่อนนะคะ <laughs> ตามทางเดินนะคะเราก็จะเห็นดอกไม้ด้วยนะคะเรียงรายอันนี้สีขาวแล้วก็แซมด้วยสีม่วงนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่อยู่ได้ทนนานนะคะมีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็มีทางเดินที่พี่น้องสามารถเดินได้สะดวกสบายไม่ต้องกลัวขี้เปิดนะคะ <laughs> ไม่ต้องกลัว อะไรจะมาสกปรกรกรุงรังกับท่านนะคะเดินสบายมากกับลมเย็นๆนะคะ จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะคะนะคะนี่สวยมากนะคะสีม่วงนะคะ จากนั้นก็พี่น้องสามารถเดินชมธรรมชาติได้นะคะพร้อมกับลมเย็นๆนะคะ ที่ไหนร้อนไม่รู้ละแต่ที่นี่เย็นนะคะ ตามนี้นะคะมีต้นไม้ที่ น่าจะเป็นต้นสักนะคะที่นี่ค่ะ สามารถเดินได้ เรียกว่าสวยทุกมุมนะคะสวยทุกมุมนะคะมีความ สวยและก็มีความเป็นธรรมชาตินะคะ พี่น้องสามารถพาลูกหลานมาเที่ยวได้นะคะ มาเที่ยวชมเพราะว่าอยู่ในเมืองนี่เองนะคะพี่น้อง ตรงนี้คงจะถือได้ว่าเป็น เนาะ เป็นปอดที่บริสุทธิ์
ปอดของเชียงใหม่ครับ
ให้เราได้หายใจของคนเมืองเชียงใหม่นะคะโอ้ตรงนี้ก็สวยนะคะ นี่เลยนะคะขอนำเสนอ สวยงามมากนะคะ โอ้ดอกไม้อะไรจะสวยขนาดนี้นะคะ มาเป็นแผงเลยนะคะเป็นเฉาะเป็นชั้นเลยนะคะ สีขาวก็สวยสีด้วยสวยทุกสีนะคะดอกไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เพลิดเพลินแล้วก็ดูได้ไม่เบื่อนะคะนี่ม่วงเข้มนี่ม่วงอ่อนมาขาวผสมม่วงนะคะแล้วจากนั้นก็ ตัวนี้ที่บ้านมีแต่ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะก็บอกว่าตัวเนี้ย น่าจะ เป็นตัวที่ฟอกอากาศได้ดีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะสามารถมาชื่นมาชมได้นะคะ ตอนนี้ไม่รู้เขาชื่ออะไรเนาะเวนด้าเหรอเห็นไม่มีปูนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะพี่น้อง สวยงามมากนะคะ สวยจนเราต้องหลบอาย <laughs>
3 ฟาแลนนอปซิสครับ เป็นกล้วยไม้ประเภทหนึ่งที่สวยงามมาก ที่เปิดให้ชม ตลอดทั้งปีครับ ที่หลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นกล้วยไม้ที่สวยมากๆครับ
เชิญมาเที่ยวมาชมได้นะครับ สวยมากครับ
ดูแต่ตามือห้ามต้องนะคะของจะเสียค่ะ พอบ่ได้นะเจ้า <laughs> เขาห้ามกำนะเจ้า สวยมากเลยนะคะอยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวนะคะฟรีนะคะดูมาชมมาถ่ายรูปกันนะคะเซลฟี่กันได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ครับมีกี่สีครับ
โอ้อันนี้สีชมพู
สีม่วง
โอ้สีม่วงของม่วงม่วงสวยมากนะคะและนี่นะคะสีเหลืองนะเจ้าแล้วก็มีเกสรสีม่วงนะคะแล้วก็มีสีขาวนะคะสีนี้เรียกว่าสีโอรสนะคะแล้วนี่ดอกไม้ที่แซมมาก็คือสีเหลืองเนาะ
ส้ม
เท่าที่เห็นนะคะ ก็มีสีอะไรอีกเนาะอ๋อทางนู้นก็มีเป็น
สีเหลือง
เหลืองก็อยู่ข้างบนนะคะแล้วก็เป็นดอกอีกแบบหนึ่งที่มันจะลายๆนะคะจะอยู่ด้านนู้นนะคะ คือเรียกว่าเกิดมาไม่เคยเห็นนะคะเดี๋ยวชมมาทางนี้นะคะ เอาเรื่องของเรื่องเกิดมาไม่เคยเห็นดอกไม้สวยขนาดนี้นะคะพี่น้องขานี่ขนาดมาแบบเกือบจบเนาะปลายๆแล้วเนาะเนี่ยค่ะเขาห้ามจับนะคะ ตัวนี้ คือไม่รู้จักชื่อสักอย่างนะคะแต่รู้แต่ว่าสวยค่ะ มีสีม่วงแล้วก็มีดอกขาวแซมๆนะคะอันนี้ก็เป็นเหลืองที่ออกครีมเนาะ เชิญด้านนี้เลยนะคะ มีตัวไหนอีกนะ นี่เลยค่ะมีทั้งม่วงเข้มนะคะแล้วนี่ก็ม่วงอ่อนค่ะ
นี่กำลังแนะนำการท่องเที่ยว
รับรองว่าสวยไม่แพ้กันไม่มีใครยอมใครนะคะเมื่อกี้กำลังมอง
<laughs>
ฟาแลนนอปซิสเหรอคะฟาแลนนอนส์ โอ้
ฟาแลนอปซิส
ฟาแลนนอสิบโอ้โหนะคะกว่าจะอ่านออกเลยโอเค เอาย้ายมุมมานี่หน่อยดีไหมคะ เชิญท่านนี้เลยค่ะโอ้โหประทับใจผู้หญิงกับดอกไม้นี่นะคะมันเป็นอะไรที่มันวิ่งหากันโดยอัตโนมัติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ นี่ก็เป็นสีเหลืองนะคะสี
อันนี้
ม่วงอ่อนแล้วก็นี่จะเป็นอีกสีแบบหนึ่ง
เป็นช่อง YouTube ของ
นะคะนี่ก็
Johnny Thai
เลยอันนี้เป็นสีขาว
Johnny Thai นะครับ
นะคะ
แฟนที่ติดตามอยู่คงจะรู้ดี
สี ขาวแล้วก็มีสีม่วงนะคะ
ว่ารายการช่อง Channel นี้มีรายการดีๆ
ต้องโคลสมาดูใกล้ๆนะคะ
มาให้พี่น้องได้ชมได้ฟัง
คือพอมาอยู่กับดอกไม้ปั๊บเรากลายเป็นคนขี้เหร่ไปเลยค่ะพี่น้อง
ได้ดูกัน ท่องเที่ยวกัน
<laughs> ไม่ใช่พูดเล่นนะคะเราจะกลายเป็นคนที่สวยขึ้นเยอะเพราะว่าดอกไม้ช่วยนะคะสีขาวนะคะสีโอรสนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะแล้ว
ครับวันนี้วันหยุดครับจะพามาชม กล้วยไม้อีกประเภทหนึ่งครับที่นี่น่าสนใจมากทีเดียว กำลังบานเต็ม ชื่อว่าฟาแลนอปซิสสีม่วงครับ ฟาแลนอปซิส ฟาแลนอปซิสครับสีม่วงกำลังบาน หลายช่อมากเลย ช่วง เป็น พันธุ์กล้วยไม้ที่บานแล้วนาน นานมากอะ เกือบ2 เดือนนี่เกือบ2 เดือนก็ยังบานอยู่เหมือนเดิมเขาชอบที่ชื้นครับ ถ้าอยู่ในที่ชื้นหมายถึงว่าที่โป่งชื้น ร่ม ดอกเขาจะสวย แล้วก็จะไม่ร่วงอยู่ได้นานครับฟาแลนนอปซิส ดอกนานดอกสวย นี่คือประเภทสีม่วง กำลังบานเต็มเลย หลายกอมากเลยถ้าปลูกรวมกันเนี่ยเวลาออกดอกแล้วมันจะสวยงามมากทีเดียว ถ่ายใกล้ไม่ได้ครับว่ามันช่อหนึ่งมันจะยาว ช่อหนึ่งมันจะยาวมากปลูกรวมกับ สีอื่น ฟาแลนนอปซิสครับสีม่วง ลองไปชมใกล้ๆสิครับ ดอกเขาจะเป็นสีม่วง ใครที่มีเวลาดูแล ชอบกล้วยไม้แต่มีเวลาในการดูแลหรือการปลูกน้อยแนะนำฟาแลนนอปซิสครับ ปลูกครั้งเดียว อยู่ได้นานเวลาดอกนี่ปีหนึ่งดอกละปีละครั้ง จะให้ความงามที่เรา ทึ่ง ทีเดียว เวลามันออกดอกเนี่ย ถ้าเอามาปลูกรวมกันมันจะสวยแบบนี้ เขาเป็นช่อยาว แต่ถ้าเราเป็นประเภทตั้งโต๊ะก็ต้องมี ลวดเรือนอะไรผูกไว้ ฟาแลนนอปซิส สีม่วง ข้างในเขาจะมีกลีบ เกสรอยู่ สีเหลืองอ่อนๆ ออกช่อหนึ่งจะยาวมากบางท่านเลี้ยงดูดีๆก็เป็นเมตร เป็นเมตรเมตรกว่า หาชมยากครับถ้ามารวมกันแบบนี้ นี่สีม่วงครับฟาแลนนอปซิส แต่เป็นสีลาย สีลายแบบนี้ครับ กอนี้ เราปลูกรวมกันครับปลูกรวมกันเยอะๆมันก็ได้เป็นกอใหญ่ นี่ดอกได้ประมาณ3 เดือน บางช่อก็จะเริ่มโรยไปแล้ว ดอกก็จะเป็นแบบนี้ครับสีลายๆช่อหนึ่งก็ประมาณ10กว่า ฟาแลนนอปซิส สีน้ำตาลชมพู ม่วง อยู่ใน ช่อเดียวกัน สวยนะครับถ้าเวลาออกดอกมาใหม่ๆนี่จะสวย เวลาออกใหม่เขาจะสีสด แบบนี้ครับ น้ำตาลเข้ม ชมพู อยู่ในช่อเดียวกัน แต่พอนานไปสีเขาจะเริ่มซีดลง ซีดลงฮะ เนี่ยสีเขาจะซีดลง นี่3 เดือนฮะสีจะซีด แต่บางดอกนะ มันจะดอกไม่พร้อมกัน ดอกที่หลังนะ สีเขาจะสด ถ้าสีสดแบบนี้คือกำลังบานใหม่ ถ้า อันนี้คือบานนานแล้ว นะจะเริ่มบาน ดอกเขาจะ บานไม่พร้อมกัน บานจาก ข้างใน ออกสู่ปลายฮะ แต่ละช่อก็จะดอกไม่พร้อมกัน เป็นฟาแลนนอปซิสขนาดเล็ก ที่เป็นกอ ถ้าปลูกลงกับเป็นกอใหญ่แบบนี้ก็สวย ปลูกง่ายครับเป็นเพศรากอากาศ ชอบที่โปร่ง ไม่ชอบน้ำ ปลูกรวมกันจะสวย ฟาแลนนอปซิส อีกประเภทหนึ่งครับ จำชื่อไม่ได้ นี่ครับ สวย สีจะไม่เหมือนกัน จางบ้าง เข้มบ้าง แต่ออกลายๆ ก็มีความเด่นอยู่ในตัว คือเด่นในเรื่องของสีสัน มีหลายสีพร้อมกัน น้ำตาล ชมพู ม่วง สีขาว ปนกัน ฟาแลนนอปซิส ครับสวัสดีวันศุกร์ครับวันนี้ เราจะพามาชม กล้วยไม้อีกประเภทหนึ่ง ชื่อว่าฟาแลนนอปซิส นี่ออกสีเหลืองครับ กลุ่มประเภทสีเหลือง ปลูกรวมกันมันจะสวยครับแบบนี้ ปลูกรวมกัน แล้วดอกมาแต่ละช่อนั่นคือสวยงามอลังการ สวยแบบ ไม่มีคำอธิบาย สวยออกมาแบบไม่เกรงใจใครเลย ดอกของเขาสวยมาก ฟาแลนนอปซิสครับสีเหลือง นี่ครับดูใกล้ๆ แต่ละสายพันธุ์แต่ละสีเขาจะมีความแตกต่างกันไป นี่คือสีเหลืองกลีบ เขาก็จะเป็นสีเหลือง ข้างในก็จะมีเกสร และดูใกล้ๆครับดูชัดๆถึงความสวยงามของเขา ฟาแลนนอปซิส สีเหลือง ถ้าปลูกรวมกันมันจะสวยงามมาก อลังการเลยครับ พอปลูกรวมๆกันผูกลวด ให้ช่อเขา ทิ้ง ออกมาเป็นช่อ แบบนี้ครับมันก็จะสวยงามอีกประเภทหนึ่ง ที่เสียงได้ยินคือเสียงเครื่องบินข้างบน เครื่องบินผ่าน ฟาแลนนอปซิสครับสีเหลืองในกลุ่มเพศสีเหลือง สวยครับสวยงามมากเลยเดียวเวลามันออกดอกใหม่เนี่ย จะสวยมากเลย ความฉ่ำความสดของเขา อยู่ได้นานหลายเดือนครับ นี่ก็ประมาณ2 เดือนแล้ว ก็ยัง คงความสวยงามไว้2 เดือนแล้วครับสำหรับกอนี้ ยังอยู่ ยังคงความสวย เขาชอบที่ชื้นครับที่ชื้นที่ร่มชื้น ไม่ถูกแดด ความชื้นมี เขาก็จะอยู่ได้นาน ช่วงนี้ ที่เชียงใหม่ฝนลงมันก็เลยทำให้บางกีบนะของเขาก็ถูก จะโรยลงไป เนื่องจากถูกฝนเขาไม่ชอบฝน ฟาแลนนอปซิสครับสีเหลือง ถ่ายใกล้ไม่ได้ครับมันกอใหญ่ ต้องถ่ายไกลๆจะได้เห็นชัดว่าสวยครับ สวยงามมาก สวยงามตามท้องเรื่องฟาแลนนอปซิสสีเหลือง ครับพามาชม กล้วยไม้ ปลูกรวมกันครับฟาแลนนอปซิสสีขาว กับออนซิเดียมสีเหลือง นะครับต้องถ่ายไกลหน่อยหนึ่งจะได้เห็นความงามของกล้วยไม้ทั้งสองประเภทถ้าเราปลูกรวมกันนะ ในที่โปร่งนะครับ ที่โปร่งเวลามาออกดอกมานี่ ออนซิเดียมนี่ก็ดอกทนครับประมาณ2 เดือน2 เดือนกว่า ก็ยังไม่โรยนี่ ได้เก็บ3 เดือนแล้ว ก็ยังไม่โรย ฟาแลนนอปซิสนี่ก็เก็บ3 เดือนแต่ก็ยังมีเขาว่าจะเริ่มจะโรย เพราะเขาโดนฝนเชียงใหม่ฝนลง ทำให้ต้นไม้หลายประเภท ก็ต้อง ร่วงโรย เพราะถูกฝน นี่สีขาว ฟาแลนนอปซิสสีขาวเราปลูกรวมกับ ออนซิเดียมสีเหลือง ผลที่เราได้รับก็จะเป็นแบบนี้ครับ ความสวยงามที่ให้เห็น ประเภทออนซิเดียมกับ ฟาแลนนอปซิสผสมผสานกัน ความงามมันก็จะเกิดขึ้น แต่ฟาแลนนั้นโดนฝนไป ความสดความฉ่ำก็จะหายไปหน่อยหนึ่ง นะถ้าดูใกล้ มันจะแตกต่างกับสีอื่น ในเรื่องของ เกสรดอก นะ ปลูกรวมกับ ออนซิเดียม สีเหลือง แต่ออนซิเดียมเขาอยู่ในที่ร่มน่ะ มันจะมีความสด สวยมาก ออนซิเดียมหรือทางบ้านเราเรียกว่าตุ๊กตาเริงระบำ เนี่ย ทนมากเลยอ่ะ ปลูกรวมกัน กับออนซิเดียม ง่ายๆ ไม่ต้องรดน้ำมากครับเขาไม่ชอบน้ำ ออนซิเดียม ตุ๊กตาเริงระบำ ปลูกรวมกับ ฟาแลนนอปซิสสีขาวเหลืองขาวครับนี่คือผสมสี ระหว่าง ตุ๊กตาเริงระบำกับ ฟาแลนนอปซิสสีขาว ก็แปลกตาดีครับสวยงามอีกประเภทหนึ่ง ก็หาชมได้ยากมันจะให้ชมให้เราเห็นความงามก็หลายเดือน นี่เข้าเดือนที่ 3แล้วครับก็ยังคง สดสวยงาม นะปลูกรวมกันออนซิเดียม ตุ๊กตาเริงระบำกับฟาแลนนอปซิสสีขาว สวยงามมากครับ นี่ครับ ถ่ายใกล้ไม่ได้ครับมัน กอใหญ่มาก ต้องถ่ายไกล ครับสวัสดีวันหยุดครับวันนี้พามาชม กล้วยไม้ประเภทฟาแลนนอปซิสครับที่พาชม ในกลุ่มสี ส้มน้ำตาลครับ กอนี้สวยมาก ฟาแลนนอปซิสสีส้มน้ำตาลครับ กอนี้ก็มีประมาณเกือบ30 กอ ดอกสวยครับ สวยมากเลย ต้องผูกด้วยลวดสลิง ลวด ให้ช่อเขาโน้ม ลงมาจะสวย ฟาแลนนอปซิส สี ส้มน้ำตาล และสวยสวยทีเดียวได้เป็นลูกผสม มีหลากหลายสี ต้องถ่ายไกลๆครับถึงจะสวยเพราะกอใหญ่ กอใหญ่มากเลย ฟาแลนนอปซิสสีส้มน้ำตาล ได้เราปลูกรวมกันนะ จะสวยงามมาก นี่หนวด เขาฤาษีตกใส่ ฟาแลนนอปซิสครับสีส้ม ส้มน้ำตาล สวยงามมากครับ หาชมได้ยากครับที่มันจะออกมารวมกัน หรือเราเอามาปลูกรวมกันเนี่ยกับต้นไม้อารมณ์รวมกัน เป็นกอใหญ่แบบนี้จะสวยงามมากเขาชอบที่ร่มครับ ร่ม แสงลำไร ความชื้น ไม่ชอบน้ำครับ เป็นประเภทรากอากาศ ปลูกง่ายครับ สำหรับผู้ที่ชอบกล้วยไม้แล้วคือไม่มีเวลาการดูแลนะแนะนำในเรื่องของฟาแลนนอปซิสในการปลูก เรามีเวลาน้อย การปลูกดูแลนั้นก็มีน้อย แต่เราปลูก ไว้ในที่ร่มแบบนี้ถึงเวลาช่วง มีนาเมษาพฤษภาเขาจะออกดอกแบบนี้ ดอกทีหนึ่งเนี่ยนานนานมาก ให้ชมนานมากหลายเดือนนี่ก็คือ มีนาเมษา พฤษภานี่3 เดือนก็ยัง คงความสวย ไว้ให้เห็น ไม่มีจาง สวยมากเลยครับดูใกล้ๆก็สวยนะครับดู ถ้าใครคิดว่าไม่สวยนี่ก็ต้องพิจารณาแล้วนะครับ <laughs> ว่าจะมองกล้วยไม้แล้วที่สวยเป็นไม่สวยนี่ ต้องพิจารณาตัวเองนะครับฟาแลนนอปซิสครับ